ใครใครมีเบอร์ เอ็ม ซี เค บ้างอะจักรพรรดิอะ
โหลครับสิบเจ็ดคนใส่สูตรมาให้หน่อย ใส่สูตรไม่หมดครับ เจอกันแลนแลนของโอเวอร์ครับ เจอกันแลนแลนเจ็ดดีครับ นี่เป็นของเธอคนเดียวนะ มาเจอกันแลนเจ็ดดีหน่อยครับ อ่าใครยังไม่ถึงแลนเจ็ดดีนะครับ คนละคนละแสนนะ
ครับอยู่ข้างหลังด้วย
มารวมมารวม
สาม
ไม่เดินเล่นไม่เดินเล่น
ทุ่มสาม ห้าไม่ถึงแลนคนละแสนนะครับ
ลงข้างหน้ากี่มาลงข้างหน้า
จากหัวเรือเจ็ดดีนะครับ
แป๊บนึงครับพี่แบ่ง
มาแล้วแยกแยกแยกกลุ่มห้าเลยก็ได้พี่ง่าย
กิจกรรมตู้ไฟมาแล้วค่ะ
พี่มาได้
อีกห้านาที
เฮ้ยพี่พี่พี่เต็ม
มามามา
ฟูจิเขาเปิดเขาเปิดพี่มาได้ในในกลุ่มดาราแรงเว้ยเอ้ยในในกลุ่มไฮเดนเยียเว้ย
เปิดว่าไง
วันนี้พี่มาได้ลงรูปอะไรบ้างลงรูปใส่ใส่นี่มาดาราแรงวะ
อันนี้คุยกับอันนี้มาละคุยกับเออแม่สีเอ้ยไม่ใช่จักรพรรดิคุยกับหนึ่งสี่หนึ่งสองเลยเฮียว่าถ้าเขาทำอะไรไม่ถูกใจก็สามารถเล่นได้เลย
ใช่เหรอ
เขาว่าไงบ้างพี่
ก็บอกว่า ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจก็เล่นได้เลย
จริง
เขาบอกแค่นี้
งั้นงั้นเดี๋ยวเวลาเราไปเรียกเล่นบายมาเราก็เรียกอ่าพี่แจ็คอันนี้มาเลย
งั้นเนี่ยเดี๋ยวเรียกพี่แจ็คมาแจ็คเดอะริปเปอร์
พี่มาได้
ว่าว่าว่า
จบจัด
ฟูจิแซะอะไรอ่ะ
มึงอย่าทำตัวเหมือนเป็นนักเลงหน้าเวทีดิวะเหยียบเงา
พี่โดนฟูจิแซะอะไรอ่ะในในกลุ่มไฮเดนเยีย
สเปคนักเลง
เดี๋ยววันนี้วันนี้พี่ได้ลงรูปอะไรปะหรือว่าพี่ได้ก่อนหน้านี้พี่ได้ลงรูปที่ใส่เสื้อดาแรงวะ
เออลงลงนี่ไงใส่มันเท่ดีกูเลยลงแม่งเลย
กลุ่มมันส่งแชร์ในกลุ่มมาในกลุ่มดาราแรงไอ้ไฮเดนเยีย
ผมว่าอะไร
ใส่หมดอะไม่สนลูกใครอะ
เชื่อใครแต่งตัวเหมือนกันอีกวะไอชิ
มันไม่เอ๋อยกแก๊งเลยเหรอทิปเปอร์เนสอุ้มแล้ว
ไอชิมึงปะเนี่ย
ไอฟูจิมันยังไอ้นี่เลย
มึงคนไหนเนี่ยไอชิ
เลยมันยังเบียวอะไรวินเทอร์เฟลอยู่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวกับกูมันมันมันส่งมาในกลุ่มที่กูกับพี่นี่อยู่
ล้างแยก
ในตระกูลเนี่ยไฮเดนเยียเนี่ย
ไปเอ้ย
ถามมันหรืออะไรอะพี่อย่างเงี้ย
ใครดิอันนี้ใครอ่ะ
อุ้ยแต่เขามันจะมาไม่ใช่หรอ
ไอชีไอชีเล่นเลยชีเอาเลย
มันไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเดอะริปเปอร์มาคุยได้เล่นแน่นอน
อดีพี่จะเปิดกับเดอะริปเปอร์เลยไง
ไม่ เอ เค ป้า เอ เค
ไม่แจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์มาถึงแจ็คเดอะริปเปอร์
อ๋อเจ้าเจ้า
สามเจ็ดแปดห้าแปดห้าพี่
ปีครับคุณกะปิอย่าหลุดโลครับเขาชื่อกะปินะ
เบอร์อะไร
โอ้ครับเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ชื่ออะไรนะ
แต่เขาได้ความทรงจำคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาแค่ว่าตีชิงบอลกันเมื่อวานเนี่ย
เขายังเป็นคุณกะปิอยู่นะ
เขาได้ความทรงจำกลับมาแล้วแต่ว่าเดอะริปเปอร์เขาไม่ยอมให้ยุบ เอ เค ก็พี่แจ๊คเขาจะกลับมาเดอะริปเปอร์ใช่ไหมเขาก็ไม่อยากให้ยุบ เอ เค กันก็เลยเล่นใน เอ เค ต่อโดยที่การตีครั้งต่อๆไปจะไม่มีแบบว่าจะทวงพี่แจ็คคืนอะไรเงี้ยจะไม่มีคำนั้นแล้ว
เนี่ยนะเขาพูดว่าทำอะไรไม่ถูกใจก็เล่นได้เลยเขาบอก
ใช่
เออพี่แจ็คใช่ใช่
ชี้แปดใครอ่ะโอ้ยตกแมปไม่น่าเฮียกูเพิ่งขึ้นมา
อะไรนะเมื่อกี้แม่แม่อะไรนะเมื่อกี้แม่ปุ๊บหายเลยอ่ะ
ก็มันจะเล่นเอาคุยแล้วนี่เราก็นัดคุยวันนี้ไปเลยว่าจะเล่นยังไงแค่นี้ก็จบ
อีกสองนาทีครบหรือยังอ่ะ
แยกกลุ่มห้าไม่แยกกลุ่มห้า
แยกกลุ่มห้านะครับ
เอาพี่อาเธอร์ไม่ขี่ ไอ แปด มาพี่
อ้าวกูตกแบบอีกแล้ว
คันหนึ่งคันหนึ่ง
ฮะ
ครับไอแปดอยู่ที่แก๊งไอ้เนี่ย
จัดเลยเฮียวันนี้
อะไรไม่รู้
เฮียอะไรเนี่ย
เป็นเนสเหรอ
ไม่ใช่
นั่งห้าแล้วนั่งห้าแล้วนั่ง
อะไรนะ
ห้าแล้วนั่งห้า
เกนั่ง
อ๋อพี่ปล่อยเช่าไปเท่าไหร่
วันละสองแสน
เก
เอ๊
แก๊งไอจินอะไรใช่ไหม
ใช่
มึงอยากนั่งหรือมึงอยากนอน
มึงมึงด้วยมึงด้วย
มึงด้วยค่ะ
โอเคตัวทีพี่
ห้าสี่ไปนู่นคนหนึ่ง
ขาดหนึ่งพี่ขาดหนึ่ง
นั่นไงพี่
เฮ้ยไปคนหนึ่งนี่
ก็มีสิบสามคนนี่
เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสี่ไอตินตกแมปอยู่
เมื่อกี้สิบเจ็ดคน
กี้ได้ยินคำว่าแม่อย่างเดียว
เอ๊ะเมื่อกี้สิบเจ็ดไม่ใช่หรอในวอ
นี่
บอก
ถ้าบีบียังไม่มาก็ไปทะเบียนราษฎร์ให้ทะเบียนราษฎร์เรียกให้มา
อืมแต่ตอนเนี้ยสิบสามคนนะ
ผม
ในวอลมีสิบเจ็ดไม่ใช่หรอ
ไม่เมื่อกี้ผมออกวอลไอเสียงมันนัวพี่ ผมดังแม่ง
รู้แล้วแต่หมายถึงเห็นล่าสุดคือสิบเจ็ดไม่ใช่หรอ
ที่ไหนเนี่ยเขาอยู่แล้ว
อย่างชอบเขาพูดเลยทำอะไรไม่ถูกใจก็เล่นได้เลยเขาบอก
ช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย
พี่แจ๊คเขาตีอยู่แล้วไง แต่เราไม่ได้มีของ
โทษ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 เราผมอันนี้ผมของอแงวันหนึ่งวันอ่ะผมอยากได้รถมันอ่ะทะเบียนสวยดิตีแย่งรถได้ปะ
รถอะไรวะน่ะ
ไอ้มินิของมันอ่ะ
อาร์ เอส เอ็กซ์
เราไฟได้ยินเสียงปะเราไฟได้ยินปะ
ไอตินฟื้นขึ้นมาจากแมปยัง
เสียงเบาปะเสียงเบาปะเสียงเบาปะ
พื้นแล้ว
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อะไรนะ
เฮ้ย
ไหนวะ
มานี่หน่อยตุย
ใครเรียกผมมา
เราไฟได้ยินปะเสียงเบาปะ
เบาเบาเบา
เบาเหรอ
ส้มนี่มานี่
อาร์ เอ็ก มันไม่ค่อยดีพี่ อาร์ เอ็ก มันไม่ค่อยดี
ไม่ดีหรอ
อะไรนะพี่
เอ้ยนับคนดิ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 สามห้าแล้ว
จับกลุ่มมานะจับกลุ่มมานะลงมาติงกลับมามาติง
นั่งนั่งนั่งเรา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 นั่ง
อาร์เอ็กมาวะ
สิบ
นี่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 ตุยตุยตุยไปนี่ตุยไปนี่ตุยไปนี่
ขาดสอง
ตุยไปนี่
พี่ตินหนึ่งอีกคนหนึ่งใคร
ย่อ
อ๋อนี่มาแล้ว
ไอติน
แต่ยากเหลือเกิน
ไอตินมึงก็มีอยู่กลุ่มโน้นกูห้าแล้วเนาะสิบห้าเอ้ยขาดสองขาดสองว่ะ
มันดีไหมพี่
ไอติน
R S X อะ
เตรียมรับเงิน คน
ไอเด็กก็จะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเคครับขาดสองคน
เพิ่งเห็นราคาของแต่งแม่งเวอร์จัด
จริงน้อง
สามแสนนะพี่
น่าจะอะไรนะ
ใครซื้อ เอ็น เอ็กซ์ มาเนี่ยฮัลโหล
ผมกะว่า
จะเมื่อหรือไปทำอะไรเนี่ย
ซื้อมาเท่าไหร่ล้านหนึ่งป่ะ
สามห้าแล้วปรับเงินเลย
ใช่ใช่กะว่าจะซื้ออยู่
หมอดิใช่ป่ะขอยหมอป่ะ
อาเบลล่า
ใช่ครับใช่
ไม่ได้ค่ะ
เดิมเดิมมันวิ่งสองร้อยสองร้อยสี่สิบยืน
คนขับรถให้ครับ
มัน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 ดีมัน
ไม่ใช่
ดีมันดีมันดีเลยก็แต่ว่าพวกเลี้ยวไม่ค่อยดี
รถใครไม่รู้
กูให้รถกูไปเฮ้ยรถกูรถกูรถกู
เออไปด้วยไปด้วย
ขับรถได้ผมนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่เกตขับอ่ะขออนุญาตใช้ลองแก๊งขับแล้วกัน
ไอ้กี้
น่าจะตำรวจ
กี้เมื่อกี้
เฮ้ยกล่องกล่องซ่อม
โอ้ยเฮ้ยพี่ผมต้องไปคันอื่นแล้วรถพี่วับอ่ะ
ไอ้กี้เพื่อนไอ้กี้หลับไอ้กี้หลับ
ตัวมึงก็เปล่าที่ว้าไปเฮีย
ไอ้กี้กี้น้อง
กล่องซ่อมกูอยู่ไหน
ไอ้คันนี้ปลดล็อกที่คันดำเนี่ยมันไม่วับคันเดียวเนี่ย
ขึ้นมาดีใคร
พี่กล่องซ่อมผมหาย
โอ้ยขึ้นรถ
มึงไม่ขึ้นน่ะไอ้ตีนมึงไม่ขึ้นมาไอ้ตีนเมื่อกี้กูปลดล็อกให้แล้วน่ะได้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมทำให้พี่
อย่างเหลือละเจนนี่เขาบอก
เข้าใจปะ
ไอ้กี้
ฆ่าเราอุ้มมาเลยฆ่าเราอุ้มมาเลยฆ่าเราอุ้มมา
พี่มันล็อกรถรถมันมันล็อกอ่ะ
เฮ้ยให้ให้ฟ้าฟ้าฟ้าให้ฟ้าพาไปดิ
เว้ย
กูเกลียดว่ะไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยพี่มาตินไปเลย
ไปไม่ได้น้องรถมันว้าไปขึ้นรถไม่ได้
ล็อกมันล็อก
ไปแล้วพี่
นี่แหละ
คันนี้คันนี้
ครับพี่
คอไปคนนึงปาดคอไปหน่อย
อุ้มไปอุ้มไปเลย
เรื่องศพดิเรื่องศพ
ห่อห่อไปก็ได้ห่อไปได้ห่อไปเลย
ไม่มีหอไม่มีหอไม่มีหอ
ไม่ได้เหรอ
ไอ้ตีนตีนเดี๋ยว
ไอ้นี่นะ
อุ้มอุ้มดิอุ้มไปดิอุ้มไปได้ปะ
เนี่ยเนี่ยรถพี่ก็นั่งได้ไม่ใช่เหรอทำไมไม่ไปอ่ะ
เนี่ยกูว่าไอ้ตินเน็ตวาร์ปไปเที่ยวไอ้ตินตัวบั๊กปะเนี่ยมึงตัวบั๊กปะเนี่ย
ไม่พี่ได้ชาร์จผมไปกับพี่ได้นะมันบั๊กแกบั๊กแกบั๊กพี่ไปพี่แล้วพี่ลองขึ้นรถดิ
ติน
ฮะ
ไอ้เหี้ย
โหพี่แล้วแหละโหพี่แล้วแหละพี่แล้วแหละ
เราต้องนำไอ้ตินไปก่อนวะตินแม่งบั๊กขึ้นรถไม่ได้เลย
มอที่มาเต็ม
แต่เอ้ยรถที่อะไรเนี่ย
มาตินตอมอไว้
มันดิอุ้มมันดิอุ้มมัน
อุ้มไม่ได้พี่ตินอุ้มก็อุ้มก็ไม่ติดมือด้วยขนาดฆ่าเราอุ้มยังไม่ติดมือเลยพี่ติน
พี่ชาร์จ
ว่าไงพี่เออน้อง
ฮะโอเคครับน้องอ๋อไม่ใช่
ฮะ ใคร
ไม่พี่รถรถอะไรนี่พี่
รถกาชา
เชี่ยแม่งท่อข้างโคตรเท่
พี่ฟ้าหาผมเจอไหมพี่ฟ้า
เดี๋ยวผมไปขาย จี ดี บี ดีปะ
เขา
ไม่ไม่อยากขับละ จี ดี บี อ่ะ
เฮ้ยดีตาย
ไม่พี่ผมแม่งไม่ชอบอ่ะ
เขาได้ไงอ่ะ
จบจบสายไฟไหมไหนๆก็มาแล้วไอ้เหี้ยเจอเจอตอพอดีเลยเจอตอสายไฟพอดีเลยสัตว์
เน่เน่พี่ขับตรงออกมาเนี่ยผมวิ่ง
ผมอยากได้แบบพวกนีออนพวกเออปอร์เช่มากกว่าอีก
โอ้โหไอสัตว์หวังสูงจังอะ
ไม่พี่คือปอร์เช่อะผมอะผมเอาปอร์เช่ก็ได้ปอร์เช่ความเร็วมันล็อกพี่แต่ว่ามัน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 คุมดีกว่า
อือฮึ
จี ดี บี มันผมรู้สึกว่ามันเบาไปอ่ะไอ้ปอร์เช่มันยังหนักๆอยู่ไง
อ๋อจะกะบัมกะเล่นบัมว่างั้น
เออผมชอบไปนะผมชอบบัมอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้ามี
ไปตามงานวัดไม่ได้เฮียรถบัมมีเต็มเลย
อืมเพลงนี้ก็หนุกเลยอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่แต่ว่านีออนอะนีออนคือผมขึ้นสนามเสร็จผมขึ้นนีออนต่อเลยเอานีออนต่อเลย
ขึ้นนีออนเย็ดแม่เฮียมีมีให้ตีด้วยเหรอ
จริง
โตครับโตครับมีนีออนให้ตีด้วยเหรอไอ้สัตว์กูจะไปตีดิ
ไม่ซื้อดิโอ้
เอาเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรมึงจะขึ้นนีออนต่อเลย
ขึ้นคอมไงขึ้นคอมนั่งรถไงโอ้นอพี่นอ
เหมือนตอนที่มึงไปขึ้นคอมเสาปะ
อย่างนั้นแหละพี่แบบ
เอ้ยไม่ใช่ดิเสาขึ้นคอมมึงปะ
ฮะอ๋ออันนั้นก็สบายอยู่พี่สบายไม่ต้องทำด้วย
แล้วถ้าผู้ชายขึ้นคอมมึงอะ
ก็เสียวเลยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เหลืองมาเชียว มาเหลืองเฉย
ชาร์จเลยชาร์จ
ไปครับ
รถเส้นรถใช่ไหมครับเรื่องเจรจาเรื่องแบบนี้เราควรทำไงคนเงียบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้ไหม
เงียบไปเถอะมึงอะ
เอ้ยไม่นี่ริชาร์ดเปลี่ยนโหมดแล้วริชาร์ดหมดใจร้ายแล้วนะตอนเนี้ย
ให้พี่ให้คนผิดหรือเปล่า
ไอพี่เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวผมมานะผมผมตอมอก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวดีก่อน
หนึ่งศูนย์เจ็ดหกครับผม
ยอดคอยจะเอาแล้วก็เอาที่สุด
จนจังอะ
ขอบคุณครับพี่ชาย
หน่วงเอาไว้หน่วงอย่างไว้เถอะโอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเตะไม่ล้มด้วยเหรอไอ้เด็กเอ้ยเฮ้ยเตะไม่ล้ม เล่นเหี้ยอะไรกันนะโอ้ย
พี่มันเตะไม่ล้ม
พี่บีบี
อะไรนะ
ว่าไง
อ่าก็ยังเป็นแมวเหมือนเดิมก็ยังเป็นแมวเหมือนเดิม
อันนี้คือผมอยากเป็นแมวด้วยได้ไหมอ่ะ
กิจกรรมขุดปูนมาแล้วค่ะ
เป็นหมาเถอะเหมือนหมามากกว่า
พี่ชายถึงพี่ชายจะเป็นแมวยังไงเขาก็
ไอ้แก๊งอะไรแก๊งเจ็ดดีเหรอ
ใช่ครับพี่
ครับครับ
ผมอยากเป็นแมวบ้างอะทำไมอะ
โอเค
ไม่อยากเกิดเป็นคนนะอยากเกิดเป็นแมว
ผมอยากเป็นลิงอะครับผมอยากเป็นลิงครับ
เด็กเตอร์อย่าอย่าอย่า
เอ้าแมวตาย
เด็กเตอร์อย่าเด็กเตอร์อย่าอย่าทำอะไรพี่กูแต่
คนไหนฮะเว้ย
แมวนั่นน่ะ
ผมอยากเป็นลิงอ่ะ
เอ้ย
ทำไมวะลิงจักจักป่ะ
อยู่
อ่ะเรียบร้อยมึงคุยเองแล้วกันแมวถือบาเลต้าแมวถือบาเลตอะไรเนี่ย
พี่พี่พี่แปลงร่างพี่รีชาร์ดอ่ะ
ได้เนี่ย
ให้เขาเป็นแบบพวกนกอะพี่
โบนี่โบชมพูผม
ผมอยากอยากเป็นแมวอ่ะ
โบชมพู
หาย
อีกแต่
เด็กเตอร์อยู่เฉยดิสำคัญ
บีบแต่อยู่ตรงนี้วะ
เด็กไอ้สัส คือสตีนเหรอ แล้วใครเอารถให้มันขับวะน่ะ
นี่ไง
โอ้ใช้ได้มาไม่รู้
ขอซับเอ่อทะเบียนราษฎร์ อยากถามเรื่องเนี้ยไอเอเคครับ มีสล็อตแก๊งเท่าไหร่ครับตอนนี้ดูได้ไหม
น่ะออคิง
โอ้ยนึกว่าไอ้แก๊งนู้นมาโอ้
ลองถามดูว่าถ้าผิดสัญญานะลองถามดู
เขาก็ให้ตีได้เลยไง เอ็ม ซี เค เขาก็พูดแล้วเหมือนกัน
ใช่สามสิบ
แล้วก็ยังไม่หยุดขี่นะ
เด็กเตอร์หยุด ลงจาก
ทำไมเขาไม่ดูเองวะ
พี่พี่พูดแบบว่าผมอยากตีเอ็ก ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาไปจอดไกลๆเอาไปจอดไกลๆแล้วลงจากรถ
แบบร้องเพลงวะ
เฮ้ย แมวไปไหนแล้วล่ะอ๋อ
แล้วหมาหายเอ้ยวันนี้ไม่มีหมานะ วันนี้ไม่มีหมานะวันนี้
ไม่บีบีมันจะมาให้เราไหมเนี่ย
คุยลี่เหรอ
อะ
ทำอะไรกันนะมาทำอะไรกันนะ
มาหาทะมาหาทะเบียนราษฎร์ครับคิดถึง
อ้าว
อย่าอย่ามาดูหมาเฉย
เพื่ออะไรวะพี่
โคตรรั่วพี่โคตรรั่วพี่
เดี๋ยวพี่
เอาไงพี่พี่จะให้เขาเรียกหรือยังไงพี่กำลังจะทำอะไรกันเนี่ยที่มายืนรอตรงเนี้ย
สภาสภา
กิจกรรมตู้ไฟมาแล้วค่ะ
สภาอยู่ใช่ไหมสภาอยู่ ตามตามบีบี
คนนี้ใครอ่ะใครอ่ะ
อิน ทำไมเรา ตามทำไมถึงไม่ตาม
เอา
อ๋อเฮียแคทไอสัตว์เอ้ย โอ้ ควย โอ้ยเฮียจัดไอสัตว์